สวัสดีค่ะผู้ชมพบกับนักข่าวพลเมือง C Reporter กับวิภาพรวัฒนาวิทย์ค่ะ พื้นที่สาธารณะที่คุณผู้ชมสามารถแบ่งปันมุมมองและเรื่องราวใกล้ตัวคุณมาได้ที่นี่ หลายปีก่อนหน้านี้มีการพูดถึงแนวคิดการนำพื้นที่ว่างเกือบ 500 ไร่ บริเวณใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ามักกะสันไปสร้างเป็นคอมเพล็กซ์นะคะ แต่เมื่อล่าสุดแนวคิดนี้ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงอีกครั้ง จึงทำให้มีประชาชนหลายกลุ่มออกมาแสดงความคิดเห็นค่ะว่า ต้องการปรับเปลี่ยนพื้นที่ดังกล่าว ให้เป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์ของคนกรุง เพื่อคงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และคงความเป็นธรรมชาติตามแนวคิดปลอดคนเมือง วันนี้มีอีกหนึ่งแง่มุมจากนักข่าวพลเมือง C Reporter เครือข่ายสื่อสารแรงงานค่ะ ที่จะมาสะท้อนถึงอีกมิติในการใช้ประโยชน์จากพื้นที่บริเวณดังกล่าว
กระแสข่าวการลงพื้นที่มักกะสันให้เป็นคอมเพล็กซ์ธุรกิจขนาดใหญ่ใจกลางเมืองกลับมาอีกครั้ง วันนี้เครือข่ายธุรกิจเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมจึงชวนกันลงพื้นที่เพื่อค้นหาคุณค่าที่ซุกซ่อนอยู่ที่มักกะสัน ซึ่งคนในสังคมยังไม่ค่อยได้รับรู้
สำหรับในฐานะที่ก็อยู่ในกรุงเทพเองเนี่ยก็อยากจะให้พื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่สามารถ คนกรุงเทพสามารถมาเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ได้เป็นพื้นที่ของ เรียกว่าอะไรฮะ มีสิ่งแวดล้อมที่ดีสภาวะแวดล้อมที่ดีอย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่า เราสามารถที่จะ พัฒนาแล้วก็หาสมดุลตรงนี้ได้ระหว่าง การสร้าง ผลตอบแทนทาง เม็ดเงินแล้วก็การสร้างคุณภาพชีวิตให้ดีกับคนกรุงเทพหรือคนที่มาเยี่ยมนะครับ
ทุกวันนี้วิถีการจับจ่ายอาหารการกินซึ่งหายากมากแล้วในกรุงเทพ แต่ที่นี่ยังคงมีตลาดสดแบบดั้งเดิมบริเวณสถานีรถไฟมักกะสัน และเมื่อเดินเลาะเลียบทางรถไฟห่างจากตลาดเพียงไม่กี่สิบก้าวยังมีพื้นที่ประวัติศาสตร์ของแรงงานและสังคมไทย ก็มองเห็นโรงซ่อมรถจากรถไฟขนาดใหญ่เก่าแก่ขณะริมทางรถไฟก็เรียงรายไปด้วยบ้านพักอันเป็นสวัสดิการดั้งเดิมของคนรถไฟ ที่วันนี้เป็นทั้งบ้านพักอาศัยและร้านค้าทำมาหากิน
คือผมคิดว่าสถานที่อาคารหรือประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นสิ่งขัดแย้งใดๆเลยกับการที่เราจะพัฒนาสำหรับชีวิตในปัจจุบันและอนาคต ยิ่งไปกว่านั้นถ้าเราเห็นหลายประเทศเนี่ยนะเขาหลอมรวมตรงนี้ ดึงเอาที่ร่วมสมัยคนยุคใหม่ๆ เข้ามาเรียนรู้ในขณะเดียวกันก็เป็นเปิดพื้นที่ให้เขาได้คิดต่อยอดไปอีกว่ามันจะพัฒนาไปยังไงได้ นะครับแล้วเราก็อยากเห็นตรงนี้ในที่ของมักกะสันไม่เพียงแต่ประวัติศาสตร์และอนาคตปัจจุบันจะอยู่รวมกัน แต่จะเป็นพื้นที่ของหลายๆกลุ่ม หลายๆคนไม่ว่าต้องการสีเขียว ต้องการเป็นธุรกิจต้องการความสะดวกในการเดินทางไปท่าอากาศยานหรืออะไรทั้งหลายนะผมคิดว่าพื้นที่มันใหญ่มากพอที่จะบรรจุทุกอย่างอยู่ในนี้ได้ครับ
การได้ลงสัมผัสกับพื้นที่จริงของมักกะสันจึงทำให้เห็นว่า แท้จริงแล้วการพัฒนาโดยไม่ละทิ้งคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่เดิมควบคู่กันไปด้วย ก็จะทำให้เกิดประโยชน์ต่อทุกคนทุกฝ่ายในสังคมได้เช่นกัน และอย่างยั่งยืนด้วย นักข่าวพลเมือง นักสื่อสารแรงงาน รายงาน
เดิมทีพื้นที่สีเขียวบริเวณดังกล่าวถูกจัดสรรเพื่อใช้เป็นจุดพัฒนาระบบการขนส่งทางรางนะคะ แต่เมื่อการคมนาคมบนถนนคอนกรีตถูกให้ความสำคัญมากกว่า จึงทำให้พื้นที่บริเวณนี้ถูกปล่อยให้รกร้างค่ะ และถูกตีมูลค่าสร้างตึกสูง เพื่อหวังเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ แต่ก็ยังคงมีความคิดเห็นต่างจากประชาชนคนกรุงอีกหลายคนนะคะ ที่เพิ่มทางเลือกว่าอยากให้การพัฒนาพื้นที่บริเวณนี้เป็นการพัฒนาอย่างสร้างสรรค์ โดยยังคงรักษาคุณค่าความเป็นเมืองเอาไว้ค่ะ โดยในวันพรุ่งนี้เครือข่ายมักกะสันจะรวมตัวกันจัดเวที Park Talk พูดคุยถึงประโยชน์การใช้พื้นที่สีเขียวมักกะสันอย่างสร้างสรรค์ค่ะ เพราะทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคมล้วนแล้วแต่เชื่อมโยงกัน คุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับนักข่าวพลเมือง ด้วยการแบ่งปันมุมมองและเรื่องราวใกล้ตัวคุณ ผ่านทาง facebook.com/citizenthaipbs หรือทางหมายเลขโทรศัพท์ 0949761285 เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ กลับมาพบกับ C Reporter ได้ใหม่ สวัสดีค่ะ